จากกรณีที่คุณจตุพรคาดเดานะฮะว่าน่าจะเป็นเรื่องการชุมนุมพระสงฆ์ที่พุทธมณฑลที่คุณจตุพรให้ความเห็นเป็นสาเหตุให้ถูกไปเรียกคุย
ครับ
ย้อนไปดูเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่มีการชุมนุมหลวงปู่พุทธอิสระก็ไปแจ้งความกับพระสงฆ์ไปแจ้งความกับทั้งสมาชิกที่มาชุมนุมที่พุทธมณฑลนะครับบอกว่าบุกรุกพุทธมณฑลนี่หนึ่งข้อส่วนที่สองก็คือชุมนุมโดยผิดกฎหมายขัดกับคำสั่งของคสช.หลวงปู่พุทธอิสระแจ้งความก่อน
ครับ
ขยับมาไม่นานครับวันนี้องค์กรพลังชาวพุทธนำโดยคุณไอเพชรทองประธานองค์กรพลังชาวพุทธกับทนายไปแจ้งความเหมือนกันที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพุทธมณฑลนครปฐมให้ดำเนินคดีกับหลวงปู่พุทธอิสระในข้อหาแจ้งความเท็จคุณไออธิบายแบบนี้บอกว่าการชุมนุมที่พุทธมณฑลที่ผ่านมามีทั้งพระภิกษุพุทธศาสนิกชนที่เขามาเนี่ยมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อืม ครับ
มารวมตัวกันสวดมนต์กราบไหว้พระพุทธรูปเจริญสมาธิภาวนาอย่างสงบรวมทั้งเสวนาทางวิชาการถึงทิศทางพระพุทธศาสนาในปัจจุบันด้วยไม่มีความรุนแรงหรือวุ่นวายที่ไปกระทบกับความมั่นคงของชาติหรือไปกระทบกับศีลธรรมอันดีก็ไม่มีเชื่อว่าไม่ขัดต่อพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะดังนั้นแจ้งความกับหลวงปู่พุทธอิสระว่าแจ้งความเท็จ
อืมคือเหมือนกับว่าที่มากันเนี่ยคืออยากจะมาสวดมนต์
ฮะ
มาพูดคุยเรื่องของวิชาการมาสนทนาธรรมกันก็อาศัยพื้นที่ที่เป็นพุทธมณฑลเป็นศูนย์รวมของชาวพุทธทั้งทั้งประเทศไทย
ครับ
ใช้สถานที่ตรงนี้ในการพูดคุยกันอ่ะก็ข้อมูลคนละมุมนะครับส่วนประเด็นนี้นักข่าวถามกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์บอกว่าปัญหาของสงฆ์ในขณะนี้ไม่อยากจะขอตอบเรื่องของพระครับเพราะว่าเป็นฆราวาสปล่อยให้พระสงฆ์เป็นผู้ดำเนินการ พลเอกประยุทธ์นายกก็ชี้แจงไปแล้วเรื่องดังกล่าวในส่วนของพระก็มีกติกาของพระอยู่ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ว่ากันตามกฎหมายไม่อยากให้มีการทะเลาะกันเนื่องจากทุกเรื่องอาจจะไปเกี่ยวข้องกับความมั่นคงได้ทั้งสิ้น
ครับก็ ชี้แจงนะครับจากทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่ไปรวมตัวกันที่พุทธมณฑลแล้วก็ความเห็นก่อนหน้านี้ของพระพุทธอิสระเน้นย้ำว่าที่ไปเนี่ยไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ฮะ ครับ คือถ้าพลเอกประยุทธ์บอกประวิตรบอกว่าถ้าทุกเรื่องมันจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเขาต้องถามกลับอีกว่าแล้วกันไปรวมกันแบบนี้
ฮะ ฮะ
เข้าข่ายผิดพรบการชุมนุมไหมเข้าข่ายขัดคำสั่งของคสช.ที่ประกาศห้ามชุมนุม
ครับ
ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ก็ต้องดูว่าการรวมตัวสวดมนต์เป็นการชุมนุมหรือไม่นะครับ
อันนี้เขาตอบไม่ได้ อืม อ่ะ ก็ไปดูเจตนากันละกันนะครับ
ครับ